กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เรียกว่าคำถามเนี่ยยังเพียบเลยเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าอายุ
ครับ
สามสิบ ดูแลผิวอย่างไรมดรู้ละนะคะคราวนี้ค่ะ
อืม ใช่ครับ ครับ
ให้โอกาสพี่ตั้มบ้างเออ
ครับ อายุ สี่สิบบ้างครับ
อายุสี่สิบ
อายุ สี่สิบนะคะ
เอาละสี่สิบ บ้างต้องดูแลยังไงบ้างครับ
อ๋อตกลง สี่สิบ ใช่ไหมคะ
ปลายปลาย
ครับ
สี่สิบ ออกปลายๆนะคะ
ผมจะบอก สามสิบ กว่าไม่มีใครเชื่อ เอา สี่สิบ แล้วกันนิดๆครับ
ก็คือสี่สิบ อัพนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องของความแห้งของผิว
อ๋
ครับ
ถ้าไม่เชื่อลองดูที่หลังมือ
อ
ทำไงครับ ทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะแบ
งอทำไงฮะ เอาแบ
แบ
อย่างนี้
เลยค่ะ ถ้าเห็นรอยเส้นๆเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงไหมครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ มันไม่ค่อยชัด
ค่ะ
เดี๋ยวผมลบก่อน
โอ้น้อยกว่า
พี่อะ
เอาเหรอฮะ
น้อยกว่า เห็นไหมคะ
โอ้ต้องน้อยกว่า
อื
ความต่างนะคะ
สิคะพี่หนู
ม
หนูอ่อนกว่าเขา
สี่สิบเนี่ย
อ๋อเขาอ่อนกว่าผมไม่กี่ปีหรอก
สิบปี
เดี๋ยวก็ตามมา
อะไรวะพี่
อย่าทะเลาะกันนะคะ เด็กๆ เอ่อ รอยเส้นต่างๆนะคะรวมถึงความไม่กระชับ
เออครับ
อ
เช่นจับท้อืง
ครับ
ม
แขน เริ่มแบบเด้งได้
อื
อะไรประมาณนี้
โอ
ม
นะคะ
ครั้บ
ก็คือเกิดเริ่มเกิดความแห้งของผิว
ครับ
อ๋อ
เกิดการทำลายของคอลลาเจนอย่างชัดเจนนะคะ
ผม ครับ
ก็ก็ต้องนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริม
ค่ะ เป็น
เริ่ม
เสริม
พิเศษ
อ่าเสริมเป็นพิเศษแบบว่าเสริมคอลลาเจนแล้วก็ปกป้องไม่ให้ผิวแห้ง
คอลลาเจนครับ
อืม
ครับอื
อันนี้ในวัย สี่สิบ
ม
แล้วถ้าวัยห้า
นะคะ
โอเค
สิบล่ะ
ถ้าวัย ห้าสิบ เนี่ยจุดด่างดำก็เริ่มเกิดขึ้นหลายๆ
มาด้วยละมาละ
หรอ
คนเคยขาวผ่องทั้งตัวก็เริ่มเฮ้ยจุดมาจากไหนแบบดำๆแดงๆน้ำตาล
ครับ ครับ
หนูจะดำไปกว่านี้อีกเหรอคะพี่ตอนหนู
อะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะเปลี่ยนเป็นขาวเนาะ
<laughs> มัน
หนูไม่ไหวแล้วนะพี่
มัน มันไม่ได้ดำเสมอกัน มันไม่ได้ดำ
อ๋อ
นี่หนักกว่า
สวย
เอาแล้วล่ะ
เดิมอีกนะ
มันจะด่างๆอะค่ะ
นั่นน่ะสิ
มันจะด่างๆ
คุณ
เอาละไอ้
มันจะสี
พระคุณ
มดเครียดละ
ผิวไม่
เจ้า
ครับครับ
สม่ำเสมอ
แล้วคราวนี้ว่าอายุห้าสิบเนี่ยคือมันก็ถ้าเกิดจะให้พูดกันตรงๆอะนะคะคือมันคงแก้แก้ไม่ได้
ครับ ครับ
แก้
เพราะ
ครับ
อายุไม่ได้
ว่ามันก็เป็นธรรมชาติถูกมา
ครับ
ค่ะ
เพียงเราอาจจะดูแลให้เขาแบบชะลอหรือว่า
ใช่ค่ะ เราต้อง
ครับ
สมวัยอะไรอย่างนี้
ชะลอใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะ
อืม
ก็ก็ในเมื่อเรารู้เท่าทันว่าผิวมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ครับ
เราก็ป้องกันก่อนที่มันจะเกิด
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
อื
ค่ะ ป้องกันไว้
ครับ
ม
เลยจริงๆ
ครับ
เรื่องการปกป้องแสงแดดเนี่ยก็ควรป้องกันตั้งแต่วัย วัยหนุ่มวัยสาวแล้วนะคะ
ครับ
เพราะมันสะสม
ค่ะ
มันสะสมค่ะ
เออ
มันไม่ได้เกิดทันทีมันสะสม
แล้วมันมาออกผลตอนอายุเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ แต่บางท่านเร็วกว่านั้นนะคะคนที่ตากแดดเยอะๆจะ
ครับ
จะผิวแบบกระด่าง
จะเร็ว
ครับ
กระดำแล้วก็เป็น เป็นจุดกระเร็วขึ้น
เออบางคนนี่ฝ้ามาแบบเป็นปื้นเราเห็นชัดเลย
อืม
ค่ะ
นะอายุยังน้อยอยู่เลยนะบาง
ใช่ ครับ
คือผิวหน้านี่ชัดเจนแต่ผิวกายเนี่ยบางทีไม่ค่อยชัดแต่จะ
คนเนาะ
อืม
เด่นมากๆตอนแบบ
อ๋อ
ครับ
แตะ ห้าสิบ เนี่ยเริ่มมาละ
โอ้โหพอวิ่งเข้าเส้นห้าสี่ป๊าบมาเลย
มาละ ใช่ ดูแลไว้ก่อนดีกว่านะครับครับ
นะคะอ่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามมาค่ะ
ครับ
ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยค่ะการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแขนยาวกางเกงขายาวแต่ไม่ทาครีมกันแดดปกป้องแสงแดดได้หรือไม่ครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ได้ระดับหนึ่งแต่ได้
ครับ
อืม
ไม่หมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาว แล้วยังรู้สึกร้อน
ค่ะ
ครับ
แปลว่าก็ไม่รอดแล้วค่ะ
อ๋
ครับ
เอาเอาใช้ความรู้สึกเลยไม่ต้องวิ่งไปวัดค่า
อ
เอส พี เอฟ หรอกนะคะ
ครับผม
แค่รู้สึกร้อนก็คือไม่รอดละ
อ๋อ
มันทะลุทะลวงละ
ครับ
โอ
อืม หลายค้นนึกว่าโอเคไม่ได้สัมผัสกับแดดโดยตรงนี่พอแล้ว ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
จริงๆแล้วมันทะลุเสื้อผ้าด้วย
มันเกี่ยวกับสีด้วยไหมคะเช่นเราเราเคยบอกว่าสีดำมันจะดูด
สีดำ อืม
ความร้อน
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับสีด้วย
มีด้วย
เออ
เอาเป็นว่าปกป้องทุกส่วนแหละนะส่วนที่เป็นร่างกาย
ค่ะก็ทากันแดดไว้นะคะทา
เออทากันแดดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแขน
นะครับ
ไว้เถอะ
ดี
ยาวขายาว
นะคะตั้งแต่ลำคอจดปลายเท้าเลย
กว่า
โอ้
ค่ะ
ใช่ยังไงก็รู้ว่าแดดบ้านเราแรงอยู่แล้ว
จริงๆต้องทำ เออจริง
ค่ะมันทะลุทะลวง
นะครับ
มันสังเกตอีกข้อหนึ่งเคยสังเกตนะคะเคยให้ลูกอ่ะขนาดเด็กๆนะคะใส่ชุดว่ายน้ำลายจุด
ครับ ครับ
โอ้มัน
<laughs> พอถอดออกมาเห็น
เป็นหลายจุดเลยอ๋อ
เป็นลายจุด
จริงๆบางทีเราไปเที่ยวเนี่ยเราเห็นเลยนะคะว่าโอ้คนนี้มันต้องตรากตรำแดดมามากเป็น
ครับ
เป็น
เป็น
ครับ
รอย
รอยแบบขนาดเราเองนะพี่ตั้มบางทีนะเราใส่เสื้อแขนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เป็นรอยสองท่อน
เราจะสังเกตเลย ใช่เป็นรอยสองท่อนขนาดเราไม่ได้ไปเที่ยว
ใช่
ใช่ค่ะ
นะ อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยอุ้ยทำไมมันมีอีกสองสีนะ
ผมคุณผู้ชายยังเห็นเลยครับใส่นาฬิกาออกไปกินข้าวกลางวันกลับมาเป็นรอยเลยเหมือนใส่กำไลเลยแต่แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยที่ออกไป
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูสิ
ก็ก็คือส่วนที่ไม่มีอะไรปกปกคลุมเนี่ยมันรับเต็มเต็ม
เห็นชัดมาก ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนที่มีอะไรปกคลุมก็ยังรับ
อ่
ครับ
แต่อาจจะน้อยกว่า
าเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีกว่านะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับมาคำถามที่สองครับพี่เชอรี่ครับคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันทาครีมบำรุงมือทุกวันแต่ทำไมมือของดิฉันยังคงหยาบกร้านและมีรอยเหี่ยวย่นอีกคะคุณหมอทาครีมทุกวันแต่ยังมีร่องรอย
อืม
ค่ะ
อื
ครับ
ก็เพราะว่าครีมส่วนใหญ่ที่ท่านเลือกใช้นะคะมัก
ม
ครับ
จะเป็นแค่มอยส์เจอไรเซอร์
อ๋
อ๋อ
อาจจะเข้มข้นบ้าง
อ ครับ
ควรจะเพิ่มครีมบำรุงที่มีตัวรักษา
อ
อ๋
ื
อาจจะมี
ม
อ
คอลลาเจนเพิ่ม
ครับ
อาจจะมีอนุพันธ์วิตามิน เอ เพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะต้อง
ครับผม
แค่ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่แค่ป้องกันละ
เพิ่ม ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องเพิ่มเข้าไปแก้ด้วย
ต้องเพิ่มตัวรักษาเลยค่ะ
ไม่ใช่ครีมอะไรก็ได้นะเพราะไม่เหมือนกัน
เออ
ค่ะใช่ใช่ไม่ใช่
ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ไม่เหมือนนะ
ครีมอะไรก็ได้แล้วก็ต้องทาบ่อยๆด้วยเพราะ
อืม ครับ
ใช่
ทุกครั้งที่ท่านล้างมือ
ครับ
มันก็หลุดแล้วก็สูญเสียความชุ่ม
ครับ
หรือว่า
ชื้น
ก็ต้องเติมไป
ไปจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ตั้ม
ค่ะการบริหารมือจริงๆถามว่าดีไหมเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแต่ผิวก็แบบมันก็เหี่ยวย่นไปด้วย
ครับ ใช้บ่อยโดนบ่อยล้างมือบ่อยอะไรอย่างนี้ครับ
เออ เวลาเราเดินเราเดินทางกันบ่อยนะพี่เวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยหมดต้องแบบ
ต้องดูมือก่อนเลยใช่
เติมตลอด
ต้องครั้งต้องครั้งหนึ่งก่อนเครื่องออกเลยเพราะว่าเราเป็นคนไวมากเพราะเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วไง
ไหมคะถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทันทีที่ขึ้นเครื่องเนี่ยโอ้โหถ้าไม่เติมนะลงจากเครื่องปุ๊บแบบ มาและ
อืม
นาง
ค่ะ
ครับ
เหี่ยวละนะคะ
<laughs>
เออต้องเติมเลย
ครับ
จำเป็นมากๆผิวพรรณครีมบำรุงมือ
จริงค่ะ
ครับ
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะข้อนี้นี่เหมาะกับมดมากพี่ตั้มเขาถามว่าการแสดงอารมณ์ทางหน้าตาบ่อยๆจะทำให้เกิดริ้วรอยง่ายกว่าคนปกติหรือเปล่าคะคุณหมอเพราะอะไร
แสดงตลอดเวลา
จริงๆแล้วเขาบอกการแสดงอารมณ์แบบว่ามีความสุขหัวเราะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยกล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะ
ครับ
เอาเหรอ
เนี่ยน้องน้องมดผ่อนคลายค่ะ
ครับ ครับ
ผ่อนมากไปแล้วเนี่ย
รีแลกซ์โอเคครับ
ใช่ค่ะเป็นการรีแลกซ์แต่คนที่แบบโกรธ
อืม
อาจจะไม่ได้แสดงแบบเป็นเปล่งเสียงออกมา
ครับ
อืม
แต่บางทีหน้าตาโกรธกล้าม
เนาะ
โกรธ
เนื้อนี่เกร็ง
ครับ
อ๋
เกร็งเครียดมากเลยค่ะก็
ครับ
อ
ทำให้แบบเกิดริ้วรอยง่าย
หน้าแบบโอ้แต่แต่คน
ครับ
ใช่ค่ะ
คนเครียดกับคนหัวเราะนี่หน้ามันผิดกันเลยนะ
ค่ะ ต่างกันนะคะต่างกัน
ครับ อืม
เออ
งั้นความโกรธความเครียดความขี้
ครับ
ค่ะ
กังวลเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็ง
ครับ
อ๋
ครับ
มันเกร็งแล้วก็เกิดเป็นริ้วรอย
อ
ไม่เหมือนกัน
ลึกถาวรด้วย
แสดงอารมณ์แต่อารมณ์ดีกับที่แบบเครียดแล้วเกร็งเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
บางคนก็ไม่กล้ายิ้มไงพี่เชอรี่กลัวมันมาตรง
ยิ้มไปเหอะ
อ๋อยิ้มไม่ต้อง
นี้
ยิ้มไปเหอะ
ยิ้มต้องทำอย่างนี้
ยิ้มอะไรเงี้ย
ยิ้มไปเถอะเป็นการ
ตึงๆใช่ไหม
ลำบากไปเพราะ
ผ่อนคลาย
นะ
ว่าอย่างเงี้
ค่ะ
ยิ้มก่อนดีกว่านะ
ยหรอ
ยิ้มก่อนเถอะค่ะ
เออได้ครับครับผม
ชีวิตดูยากจังเลยค่ะคุณพี่
<laughs> ลำบากจังครับคำถามต่อมาพี่เชอรี่ครับคำถามนี้ยาวนิดนึงครับคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันมีปัญหาเรื่องริ้วรอยบริเวณทรวงอกค่ะ
อ่า
ตั้งแต่ลูกหย่านมมาเนี่ยก็ทำให้ผิวบริเวณทรวงอกเนี่ยหย่อนคล้อยไม่เหมือนเมื่อก่อนสามารถใช้ครีมบำรุงผิวธรรมดาทั่วไปทาบริเวณทรวงอกได้หรือไม่คะ หรือคุณหมอคุณหมอมีวิธีในการดูแลทรวงอกพิเศษมากกว่านี้ครับ
ค่ะก็เหมือนมือ
อื ม
เมื่อกี้เราพูดเรื่องมือแล้วใช่ไหมคะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เราต้องล้างมือบ่อยต้องใช้มือบ่อยก็ต้องใช้ครีมที่แบบมันมันให้มากกว่ามอยเจอไรเซอร์
ครับ
อื
ทั่วไป
ครับ
ม
ทรวงอกก็เหมือนกัน ยิ่งถ้าท่านแบบว่ามีลูกแล้วก็ให้นมบุตรนะคะก็จะเกิดความหย่อนคล้อย
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยเสริมความกระชับ
อื
แล้วก็อาจจะต้อง
อืม
ม
มีท่าบริหารร่างกายด้วย
ครับผม
จริงๆแล้วครีมบำรุงทรวงอกเนี่ยเขาก็จะแยกออกมา ก็จะมี
ค่ะ
ครับ
อีกประเภทหนึ่งบำรุง
อืม
ครับ
โดยตรงประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
อืมที่ดูแลได้
ได้ครับแล้วมีคำถามเสริมครับบอกว่าดิฉันเนี่ยบางครั้งก็ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็จะมี
ค่ะ
เออ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกี่ยวด้วยนะครับแต่พอพักผ่อนเสร็จตื่นขึ้นมาทีไรเนี่ยผิวแห้งทั้งตัวเลยทั้งๆที่ก็ทาครีมบำรุงแล้วนะสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ค่ะแอลกอฮอล์ทำให้เกิดการขับน้ำออกจากร่างกาย
เกี่ยวไหมครับอ๋อ
อ๋
เกิดความแห้งนะ
ครับ
อ
คะ
ครับ
ต่อให้ทายังไงร่างกายก็ขับน้ำออกไปก็เกิดความแห้งแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะชากาแฟก็ด้วย
ครับ อืม ครับ
ใช่จริงๆพี่ตั้มเวลาเรากินกาแฟนะแป๊บเดียวเราจะไปแบบ
อ๋อครับ
อ่าเข้าห้องน้ำบ่อย
เข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆ
ครับ
อ๋อ
คือถ้าทานกาแฟเข้าไปหนึ่งแก้วอันนี้หลักการง่ายๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ให้ดื่มน้ำเปล่าเพื่อทดแทนกาแฟแก้วนั้นประมาณสามแก้วน้ำเปล่า
อ
โอ๊ย
สามแก้ว
ืมเยอะเลย
จริงค่ะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คิดจะซื้อกาแฟให้นึกว่าจะทานได้ไหมน้ำ
มันเป็น
งั้นไม่กิน
เปล่าสามแก้ว
ครับ
ละอารมณ์เสีย
ถูกไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินค่ะ
เหรอ
แพงด้วย
ตอนเช้าติดไงไม่งั้นไม่ตื่นก็แปลว่าที่เราทานกาแฟแล้วเราไปถ่ายปัสสาวะเนี่ยมันเหมือนกับเสียแร่ธาตุไปประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ก็สักแก้วหนึ่ง ค่ะ แล้วมันก็จะออกไปอีกออกไป
อ
ใช่มันจะมัน
อีกเพราะมัน
ืม
จะเข้าบ่อย
มีฤทธิ์ขับปัสสาวะค่ะ
เอาละสิ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ต้องดื่มน้ำตามเยอะๆเลยค่ะ
ครับ ครับเปลี่ยนเป็นชานมแล้วกันไข่มุก
อ้าว
อ้วนอีกพี่ตั้ม
อ้าว <laughs>
อ้าว
อะไร
เอาเหรอเอาไม่รอดอยู่ดีนะครับผม
อ่ะ อะไรเนี่ยจัดรายการไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริง
อ๋อแล้วอดนอนด้วย
โอ้
เมื่อกี้บอกว่าไปปาร์ตี้นะคะ
อ่าใช่ครับ
ๆปาร์ตี้ต้องนอนดึก
การอดนอนก็ทำให้ผิวแห้ง
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆพี่ตั้มเวลาคุณผู้หญิงจะเห็นชัดค่ะพี่เชอรี่เช่นสมมติว่าเรานอนดึกปุ๊บเนี่ยตื่นเช้ามาเขาจะมีศัพท์ว่าแต่งหน้าเนี่ยแป้งมันไม่ติด
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเกิดจากความแห้งถูกไหมคะอ๋อ
ถูกต้องค่ะความแห้ง
อืม
แล้วบางคนนะถ้าเกิดยิ่งอายุเยอะๆอย่างมดแล้วนะพี่มันจะเห็นชัดมาก
ครับ ครับ
คือหน้ามันจะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเลยอะพี่เชอรี่
ว้าย เป็นยังไงคะ
เป็นยังไง
คือหมายความว่ามันจะเป็นริ้วอะมันจะ
เป็น
อื
เป็น fine
ริ้วๆอ๋
ม
wrinkle อะคือมันจะ
อื
อ
เห็นชัดเลยว่า
ม
ไอ้ริ้วที่มีอยู่อะมันชัดมากในวันที่เราอดนอน
นี่แหละ
ถูกต้องค่ะ
พุ่งออกมาเลยอะ
เป็นยังไงล่ะ
มันเหมือนทำให้อายุวิ่งไปเร็วขึ้นอีก
คุณพระคุณเจ้าอ่ะฉันตกใจอ่ะ
ครับ ใช่ ห้ามมาแซวพี่อย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้
<laughs> คำถามข้อต่อมาค่ะคุณผู้ชมถามว่าดิฉันชอบไปขัดตัวที่สปามากเลยค่ะจะทำเป็นประจำและอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพราะรู้สึกผ่อนคลายเนื้อตัวสะอาดสะอ้านมากดิฉันทำบ่อยเกินไปไหมคะจะเกิดปัญหาอะไรมากหรือเปล่า
<laughs> ครับ ครับ อืม
ไม่บ่อยค่ะ อาทิตย์ละครั้งกำลังดี
อ่
ครับผม
นะคะ
า
หน้ากับตัวเนี่ยเท่ากันเลยค่ะ อาทิตย์ละครั้ง
จริงๆ
ครับ
กำลังดี
แล้วจำจำเป็นต้องไปที่ร้านไหมคุณหมอ
ทำเองก็ได้
อื
เพราะถ้าทำ
อืม
ม
เองเนี่ยประหยัดด้วยแล้วก็มีความ
ครับ
อืม
สุขได้ขัดห้องน้ำด้วยค่ะ
อ่าโอ้ได้หลายประโยชน์นะเอาเพิ่งทราบอ๋อครับ
ได้ออกได้แบบบริหารกล้ามเนื้อด้วย
อ๋อครับผม
ไม่เพราะมันมีความรู้สึกว่าเวลาบางทีเราไปเราไปที่ร้านเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเอาแบบเต็มที่ไง
ครับ
ค่ะใช
คืออย่างเราเราจะรู้ว่าตัวเองเจ็บแค่
่
มากน้อยแค่ไหนครับ
ไหนหรืออะไรยังไงใช่ไหมแต่ไปที่ร้านเนี่ยเขากลัวเราไม่กลับมาอีกไง
ครับ
เขาก็ใส่ใหญ่เลย
จัดเต็มจัดเต็ม
มีกี่กลิ่นกี่รสกี่เสียงใส่มาอยากให้เรากลับมาอีกแล้ว
ครับ
แล้วบางครั้งเราอาจจะแพ้
บางทีมัน
แพ้พวกที่แบบกลิ่นแรงๆเกินไปบางที
ใช่
ครับ
ผื่นขึ้นเลยค่ะ
อืม
วันรุ่งขึ้นนี่ผื่นแบบผื่นเต็มตัวเลย
ครับ
เออเพื่อนมดเนี่ยนะไม่แพ้สปาแพ้ผ้าขนหนู
ครับ
ไว้
ครับ
คือเขาคงอาจจะแพ้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ่า
อ๋
อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ
เป็นแบบผิด โอ้ทั้งตัววิ่งมาหาหมอแบบกรี๊ดเลยอ่ะพี่ตั้ม
เหรอแต่เป็น
กลาย
เออ
ผ้าขนหนูใช่ไหมเช็ค
เป็นผลเสีย
ใช่ใช่เช็คแล้วเพราะว่าเออเป็นเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่กลิ่น
แล้วใช่ไหม อ๋อเออน่ากลัวเหมือนกัน ครับ
อืม
ที่เขาแพ้จริงๆ คือแบบ
ครับ
อืม
โอ้มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
ทำเองก็ได้ค่ะ
นั่นสิ อยู่ที่
ค่ะ
ยกเว้นหลัง
บ้านชัวร์กว่าครับ
แต่ก็ได้นะมันจะมีไอ้แบบ
ถูกกับกำแพงหลังมันมีไม้
ที่ที่ ที่
โอ้ผมนึก
ที่
ยาวๆไง
ภาพมดละเอาเขาพยายามจริงๆนะช่วยเหลือเนี่ยโอเคเห็น
ยาวๆใช่ค่ะ
ฮะเอาอยากอยากให้พวกคุณผู้ชมเห็นบ้างใช้ไม้คุณผู้ชมอย่ามา
ภาพเลยเออ โอเค
ใช้ไม้ได้ค่ะ
ทำท่าประหลาดประหลาดเออ
เอาล่ะได้ครับขออนุญาตมาคำถามต่อมาครับพี่เชอรี่ครับดิฉันเป็นภูมิแพ้อากาศค่ะทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนจะคันตามจุดต่างๆของร่างกายรวมไปถึงบริเวณคอด้วยจะคันมาก
อ่า อืม
ชอบเกาจนเป็นรอยแดงๆเนี่ยบางครั้งจนเป็นรอยแผลเลยทีเดียวคุณหมอมีวิธีแนะนำในการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างครับ
อืม
ค่ะก็ที่คอก็เป็นที่ที่อ่อนบางใกล้เคียงกับใบหน้านะคะ
ครับ ครับ
จะบอกว่าดิฉันก็เป็นค่ะเวลาแพ้ขึ้นมานี่
อ๋อเหรอ
อืม
คอจะแดงขึ้นมาเลยค่ะ
อ
ครับ
แล้วก็อยากจะเกาเป็น
ืม
ครับครับ
อย่างยิ่งถ้าหลงเกานะคะมันก็จะแดงแบบแดงมากๆเลยค่ะ
ครับ
วิธีแก้แบบถ้าง่ายที่สุดเลยนะ
อ๋อ
ครับ
คะถ้าทำถ้าทำแบบวิธีนี้ก็คือวิ่งเข้าไปห้องน้ำล้างเลยค่ะ
เอาน้ำ
ครับ
ล้างเลยค่ะ
อ่
ครับผม
เพราะเราอาจจะมีแบบอะไรสักอย่างที่มันปลิวมากับอากาศ
า
ครับผม
แต่ถ้าแพ้จากเสื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องถอดเสื้อตัวนั้นออก
อืม
เพราะต่อให้ล้างยังไงก็สัมผัสอยู่ดี
อ๋อ สัมผัส
ครับ
ค่ะ
อยู่ดี
ครับ
วิธีแก้นะคะอืมก็ถ้าทราบล่วงหน้าก็ทานยาแก้แพ้นะคะ
อ๋อ
ครับ
อืม
หรือพกพกเอ่อตัวยาแก้แพ้ติดตัวเป็นเป็นครีมนะคะ
อืมบางคนเขามีเห็นเห็นเป็นยากินอย่างงี้ใช้ได้เหมือนกันไหมคะ
ค่ะค่ะยากินแต่อาจจะง่วงบ้างต่อให้ชนิดที่บอกว่าไม่ง่วงเลยไม่รอดค่ะง่วง
เออ เนาะ
ครับ
ค่ะยังไงก็มีง่วงบ้าง
อย่าแก้แพ้ยังไงก็ต้องง่วง
คือถ้า
ค่ะ
นะพี่เนาะ
ง่วงแล้วอยู่บ้านโอเคไง
จะแบบมึนๆแบบมึนๆงง
ครับ ถ้าเกิดกำลังจะขับรถขับลาหรือต้อง
เออ
ๆไม่
ทำงาน
ไม่ได
ควรนะ
ประชุมอะไร
้นะ
คะไม่ควรไม่ควร
ครับ
อันตรายมาก
ก็ทานก่อนนอนก็ได้
ครับ
นะคะ
ๆค่ะน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าค่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายค่ะพี่เชอรี่คะถามว่าการเติมออกซิเจนให้ผิวที่ถูกต้องควรทำอย่างไรดิฉันเคยได้ยินมาว่าแค่หายใจผิดจังหวะผิวก็ไม่สวยแล้ว
ครับ อืม โอ้โหงั้นเชียว
นี่ยังหายใจอยู่ก็บุญแค่ไหนละยังจะมาหายใจผิดจังหวะอีก
ผิดจังหวะครับผม
ฟังแล้วก็ขำๆจริงๆการเติมออกซิเจนให้ผิวเนี่ยคือการออกกำลังกาย
ครับ
อ๋
อื
เป็นการช่วยให้
ม
อ
เราหายใจได้เร็วขึ้น
อ
ครับ
แรงขึ้นหัวใจ
ืม
ครับ
เต้นมากขึ้นเป็นการ
ครับ
อืม
รับอากาศเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น
ไม่ไม่เกี่ยวกับแบบหายใจถูกจังหวะเป็นช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ไม่เกี่ยวนะเออ
มันไม่ถูกอ่ะ
นึกถึงบัสโนวากับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เออ
ร็อกแอนด์โรล
ควรจะออกกำลังกายสักอย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้ง
ครับ
อ่า
ครั้งละประมาณสามสิบนาที
ครับ
อ่า
ให้ร่างกายมี activity สูงกว่าปกติ
อ่
ครับ
ก็จะเป็นการเติม
า
อืม
ออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันก็วิ่งไปเติมส่วนนู้นส่วนนี้ในร่างกาย
อ่าอันนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ผิวพรรณเนี่ยสวยใสอย่างที่ถามมาเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคงได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณให้สวยใสไปแบบเต็มที่เลยนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงสิริค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่เชอรี่
ยินดีค่ะ
ในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ